อืม อ่านี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะคะร้อย เพื่อที่จะให้ ก้านมันขึ้นมาแล้วก็เอาไปวางคาดอ่ะหักลงไป อ่ะวางต่อ หักลงเอาเส้นแรกหักลงเอาวางต่อไป นะคะเอาหักลงหักลงง่ายๆ ของเล่นแบบโบราณเขาเรียกว่า รังตั๊กแตนนะคะการถักรังตั๊กแตน โดยใช้ต้นหญ้า นะคะซึ่งเป็นวัชพืช นะคะในการทำ อ่าแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเราต้องการรังใหญ่เราก็ทำหลายๆเส้นเราไม่ต้องการรังใหญ่เราก็ทำ น้อยเส้น นะคะ อืม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม อ่าทำไปเรื่อยๆนะคะ อ่าหักลง อ่า ถ้าพอแล้วเราก็หยุด อ่า เราต้องการความยาวของมันแค่ไหน แล้วก็ถักไป ถักไปเรื่อยๆ อ่า ก็จะพอแล้วสุดมือก็พอหรือไม่ก็จริงๆแล้วนี่แค่นี้ก็พอแล้วได้นะ แต่อันนี้คนทำอยากทำเยอะๆ เพราะว่าหญ้ามันมีเยอะ อ่า
อีกต้น
อีกต้นหนึ่ง คนถักบอกอีกต้นหนึ่งอ่าแล้วค่อยๆลูบข้างล่างแล้วค่อยๆดึงนิ้วออก อ่า ค่อยๆดึงนิ้วออกนิ้วไม่ออกอีก ค่อยๆดึงออก อืม อ่า แล้วก็มัด นะคะมัด อ่าตอนนี้ผู้เล่นเราก็เริ่มเดินเข้ามาแล้ว ผู้เล่นเรานี่มาแล้วผู้เล่นผู้เล่น เห็นไหมคะตัวดำๆผู้เล่นของเรา เริ่มวุ่นวายแล้วกล้องอยู่ตรงไหนก็จะเล่นอยู่ตรงนั้น